สวัสดีฮะ วันนี้พอดีอากาศมันดีก็เลยนอนทั้งวัน ว่างก็เลยเอารถมาทำนะครับ พอดีสเตอร์มันจะหมด แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง พอดีน้ำมันเครื่องผมไม่ได้เปลี่ยนมาจะปีนึงแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าผมใช้ยังไง <laughs> พอดีวันนี้นอนทั้งวันครับ แล้วก็ฝนมันตกบรรยากาศมันดีนอนทั้งวันแล้วผมก็รู้สึกว่า ผมไม่ได้ทำอะไรมีประโยชน์เลยวันนี้ <laughs> ก็เลยต้องหาอะไรทำนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ2 ทุ่ม ก็นะครับ มาตั้ง stand กำลังจะเตรียมยกรถนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนสเตอร์ ก็นั่นแหละครับ อย่างที่เห็นกว่าจะตั้งได้นะครับ ตอนนี้ตั้งได้แล้ว แล้วผมก็มาเช็คโซ่นะครับ เนี่ยครับ มันหย่อนมาก อันนี้เป็นสเตอร์นะครับ ที่ผมจะใส่ แล้วก็มีถ้วยที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ขั้นแรกก็ต้องเตรียมรื้อสเตอร์หน้า อันนี้เป็นสเปรย์ทำความสะอาดนะครับ ผมก็ฉีดไปแล้วก็หมุนน็อตคลายเซ็นเซอร์ออกนะครับ แล้วก็ทำการจะถอดเซ็นเซอร์แล้วก็ถอดสเตอร์นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องถอดคันเกียร์ออกก่อน อันนี้คือถอดคันเกียร์ออกแล้วนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดนะครับ เพื่อที่จะรื้อสเตอร์ แต่ก่อนอื่นผมต้องรื้อล้อหลัง เพราะว่าผมจะถอดสเตอร์จากถอดโซ่ก่อน เพราะว่าไม่งั้นมันถอดสเตอร์ไม่ได้นะครับ ถอดโซ่จากล้อหลังก่อน ก่อนอื่นก็ต้องหมุนล้อออกนะครับ เมื่อเอาล้อออกแล้วก็จะทำการถอดสเตอร์นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องถอดล้อออกก่อน แล้วก็ถอดพวกสเตอร์ออกก่อนนะครับ สเตอร์เดิมนะครับ ฟันแหลมมาก ก็คือเห็นฟันแหลมเนี่ยแหละครับ เลยต้องคิดว่าต้องเปลี่ยนสเตอร์ แล้วก็โซ่มันยันนะครับ แล้วก็จะทำความสะอาดก่อนที่จะรื้อสเตอร์ พอทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ จะเป็นการถอดสเตอร์นะครับ เนี่ยฟันแหลมเหมือนกันนะครับ ก็จะเตรียมใส่สเตอร์ใหม่ แต่ก่อนอื่นต้องทำความสะอาดให้มันดีก่อน เพราะว่ารถคันนี้ผมซื้อมาผมไม่เคยทำความสะอาดตรงนี้เลย ถ้าเอาไป service ก็เขาก็ไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ เขาจะแค่ service นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสกปรกที่หมักหมมมาประมาณ 5-6 ปีของผม <laughs> ก็จะใช้แปรงขัดแล้วก็สเปรย์ทำความสะอาดที่เพื่อนผมส่งมาให้นะครับ มันเป็นสเปรย์ทำความสะอาดเบรกนะครับ แต่ใช้อเนกประสงค์นะครับ สามารถใช้ทำความสะอาดอย่างอื่นได้ พอทำความสะอาดเสร็จแล้วผมก็จะใส่สเตอร์ตัวใหม่นะครับ พร้อมจาระบีแล้วก็ ยึดกิ๊บล็อกนะครับ พร้อมที่จะใส่สเตอร์ แล้วก็หมุนน็อตนะครับ อันนี้ต้องหมุนให้แน่นนะครับน็อตทุกจุดของรถต้องหมุนให้แน่นนะครับ ไม่งั้นถ้า คลายมาหรือคลอนมาก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็มาเช็คที่ล้อหลังนะครับ ถอดล้อ เพื่อที่จะ ใส่สเตอร์ตัวใหม่ที่เพิ่งใส่ไปนะครับ ใส่โซ่เข้าไป นี่นะครับ ผมบอกเลยว่าขั้นตอนนี้ผมใช้เวลามันเยอะมาก เพราะว่าการรื้ออย่างเงี้ยผมไม่ค่อยได้รื้อนะครับ แล้วรื้อเองเนี่ยนับครั้งได้เลยว่าแทบจะไม่ถึง2ครั้ง นี่น่าจะเป็นครั้งที่2เองมั้ง ก็รื้อล้อนะครับ ยังไงก็ต้องระวังเรื่องเบรกนะครับ แล้วก็ว่าอะไรเราใส่ไปครบไหม ใส่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คการตั้งศูนย์ตั้งล้อนะครับ ไม่งั้น รถจะขับผิดปกตินะครับ การเลี้ยวก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ เพราะว่ารถมันต้องมีศูนย์ถ่วงนะครับ แล้วก็เรื่องการตั้งโซ่ก็ ให้มัน ไม่ตึงไปแล้วก็ ไม่หย่อนไปนะครับ เพื่อ ความยืดหยุ่นในการเข้าเกียร์แล้วก็ความเร็วที่ใช้นะครับ อันนี้ก็ กำลังตั้งโซ่นะครับ พอตั้งเสร็จแล้วแล้วก็ลองหมุนแล้วก็ test นะครับ test ว่า ล้อมันหมุน ได้ ตรงร่องไหมหมุนตรงหรือเปล่า อันนี้ดูได้สายตานะครับ จริงๆมันต้องให้ช่างผู้ชำนาญงานดูแต่ผมกะด้วยสายตานะครับ แล้วก็หมุนน็อตให้มันแน่นครับ ก็เตรียมตัวสู่ขั้นตอนต่อไป เมื่อประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาประกอบ ไอ ตัวปิดสเตอร์นะครับ ตัวบังสเตอร์ ก็หมุนน็อตใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเตรียมตัวขั้นตอนสู่การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เพราะว่าผมประกอบเสร็จแล้วก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็จะ test รถทีเดียวเลย แล้วก็มาหมุนน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ พอหมุนน็อตออกแล้วก็น้ำมันเครื่องก็จะไหลออกมาอย่างนี้เลย นี่นะครับดำเมี่ยมเลย ดำแล้วก็เหลวมากนะครับ เดี๋ยวยังไงต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันเครื่อง ก่อนอื่นเปิดฝานะครับ หลังจากที่เราเทน้ำมันเครื่องเสร็จแล้ว เราก็ปิด หมุนน็อตกลับไปนะครับ แล้วก็มาเปิดฝาถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่ผมจะใช้นะครับ จะเป็น ของโมตุนนะครับ นี่ครับ 10 40 นะครับ เป็นที่ผมใช้ประจำแล้วก็ถ่ายไปเลยครับ ผมไม่มีที่กรองนะครับ ผมก็ ด้นสดอย่างนี้เลย เทอย่างนี้เลยนะครับทำยังไงก็ได้นะครับรถเรา น้ำมันเครื่องเปื้อนตัวเครื่องไม่เป็นไรนะครับ ไม่ทำให้สีลอกนะครับ ถ้า มันเปื้อนก็ค่อยเช็ดออก ตอนนี้ก็เติมใส่ เลือกขนาดแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ตาม รถยนต์นะครับ ที่เราใช้แล้วก็ เทน้ำมันเครื่องตามขนาดเครื่องยนต์ของเรานะครับ ที่เขาแจ้งมานะ ผมก็จะ เทไปอย่างนี้จนเสร็จนะครับ แล้วก็ค่อยเทอีกทีหนึ่ง เมื่อทำทุกขั้นตอนเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะมาเตรียมตัวสตาร์ทรถนะครับ แล้วก็ จะเป็นการสตาร์ทรถทิ้งไว้เพื่อให้น้ำมันเครื่องมัน ได้ประสิทธิภาพก่อนเอาไป test นะครับ ก็จะเปิดรถทิ้งไว้ เลย สัก10 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็ทำขึ้นมาเล่นนะครับ พอดีว่า ผมว่างเกินไปแล้วก็รู้สึกว่า แค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับเปลี่ยนสเตอร์อย่างเงี้ยก็เลยว่างก็เลยเอามาทำคลิป ก่อน service นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมใช้รถเดินทางไกลบ่อยมากนะครับ แล้วก็อาจจะมี ไปทริปหรือว่าขับเดินทางไกลอย่างเงี้ย ผมก็เลยเผื่อไว้แล้วก็เตรียมตัวไว้นะครับ เผื่อที่จะได้เดินทางไกลนะครับ ก็เตรียมรถ ส่วนท่อก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่รับชมคลิป ที่ไม่ค่อยมีสาระของผม ยังไงก็ขอบคุณมากๆครับ